เอารถไปตั้งขายข้างถนนบ้าง ตรงข้ามหมู่บ้านบ้าง คือเราต้องไปลบล้างวัฒนธรรมของคนรุ่นเก่าก่อน ชอบรถอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่า
สายซิ่งอยู่แล้วสาวนั่งเยอะ
<laughs> อยู่ที่นู่นผมขึ้นศาลไปสองรอบ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WhatsUp Chiang Mai ครับเชียงใหม่ทำอะไรดีครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากแขกรับเชิญนะครับ ชื่อคุณต้นนะครับจาก
สวัสดีครับ
แสวงธุรกิจยนต์นะครับเป็นเต็นท์รถมือสองครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็หลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินข่าวนะครับ ว่าเต็นท์รถมือสองอาจจะไปได้อยู่หรือเปล่าตลาดรถมือสองเป็นยังไงบ้าง แล้วยังคงทำได้อยู่หรือเปล่าครับ เราก็เลยเชิญคุณต้นนะมาแชร์นะครับว่าเฮ้ยตลาดตลาดรถมือสองและการทำธุรกิจรถมือสองครับที่ยังคงอยู่ได้และอยู่ได้ดีนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ครับที่เป็นจังหวัดที่เรียกว่าเมืองปราบเซียนครับมีเรื่องราวและ story นะครับที่น่าสนใจมากครับ
จริงๆก็เป็นเต็นท์แบบเต็นท์เล็กๆในโซนนี้
เอาเล็กๆนะครับโอเคครับ
ก็ผมต้นนะครับแสวงธุรกิจยนต์นะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะครับ อยู่ตรงแยกโรงพยาบาลเทพปัญญานะครับ อยู่ร้านแรกเลย
ช่วงเริ่มต้นธุรกิจอะครับอ่ามาเริ่มต้นธุรกิจนี้ได้ยังไง
เริ่มต้นธุรกิจนี้จากที่บ้านก่อน
ที่บ้าน
อืมทำที่บ้านที่บ้านพ่อทำก่อน แต่ตอนนั้นก็ช่วยแกทำตั้งแต่สมัยแบบเรียน
อ่า
มสี่จำได้ขับรถไปหน้าโรงเรียน แล้วก็เอาป้ายขายที่เป็นสามเหลี่ยมไปตั้งหน้ารถ
อ่า
เออแล้วก็ใส่เบอร์พ่อไป เออแล้วแบบเวลามีลูกค้ามันก็โดดออกมาจากโรงเรียน ขอลุงยามมาเปิด
มา
เพราะว่ารถจอดตรงข้ามป้อมลุงยามเลยจำได้
อ๋อ
คันไหนได้ขายก็ให้ลุงยาม
ก็เลยให้ติปลุงยามไปด้วย
<laughs> นิดนึง <laughs> เออ
<laughs> ผมว่าค่าค่าอำนวยความสะดวก
มันทำ ประมาณนั้น
อ่า
ยังไม่ได้ทำเต็นท์ไงตอนนั้นนะก็ทำแค่นี่แหละ เอารถไปตั้งขายข้างถนนบ้าง ตรงข้ามหมู่บ้านบ้าง
คือตอนนั้นยังไม่มีเต็นท์เลยถูกป่ะไม่มีเต็นท์เลยคือหมายถึงว่าซื้อมาขายไปแบบทั่วไปเลย
ไม่มีไม่มี ไม่มี ใช่คันละแสนอะ
อ่าอันนั้นจุดเริ่มต้นเลยกี่คันตอนนั้นประมาณ
อื ม สองคัน
เริ่มต้น
เออหนึ่งคันสองคันซื้อคันที่สองขายไปคันที่หนึ่งก็กลับเข้ามาใหม่
อ๋อ
อะไรเงี้ยอืม ปี
กี่ปีวะนะ
โอ้โห
เกือบยี่สิบปีมั้ง
ยี่สิบเกือบเกือบใช่
อ่า
แล้วก็เริ่มมาทำเต็นท์ตรงนี้ได้ประมาณสักก็เริ่มจากทีละแบบสามคันสี่คันห้าคัน แล้วมันก็มีจุดเปลี่ยนนิดๆตรงที่ว่าคือพอไปเรียนต่างประเทศเงี้ย แล้วก็กลับมาแล้วก็มาทำพอมาทำปุ๊บพอแบบเราแบบแม่งแบบทำเองละ
อ่า อ่า
ไฟกับที่บ้านเสร็จละเรียบร้อยว่าโอเคนะ ตอนนี้จะส่งต่อธุรกิจนี้มา
ไฟเนี่ยไฟยังไง
ไฟก็คือเราต้องไปลบล้างวัฒนธรรมของคนรุ่นเก่าก่อน
อ๋อ
เออคือซึ่งคืออ่ะอย่างอย่างเอาเอาตรงก็คือสมัยก่อนคนก็คือต้องซื้อของให้ถูกที่สุด แล้วก็ขายให้แพงที่สุด
อ่า อ่าอ่า
เออเป็นเป็นเขาเป็น logic เริ่มต้นของการทำธุรกิจนะ
อ่าขายซื้อซื้อถูกขายแพงอ่าง่าย
ใช่ใช่บอกบ้างไม่บอกบ้าง รู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยพอเรา
ๆอ่ากักกักบ้างอันนี้เคยชนมาแล้วแล้วก็กักเลยอ่าอ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่มันเป็น logic ของคน เออนั่นแหละคือซึ่งก็รู้สึกว่ามันต้องแบบมันต้องเปลี่ยนมันต้องมีจุดยืนก็เลย
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ต้องแม่งจริงใจกับลูกค้าก่อน
อ่า
จริงใจแบบจริงๆอ่ะ
อ่า
คือไม่ได้แบบว่าไอ้แค่ซื้อรถมาแล้วแบบมานั่งยำมานั่งทำให้มัน ประกอบมันออกมาให้มันสวย
อ่า
แล้วก็ขายไปแบบนั้นอะไรเงี้ยอืม
อื ม
ดังนั้นอ่ะต้นน้ำมันก็ต้องเลือกซื้อรถที่มันโอเคสวยก่อน ปีใหม่ๆไม่น้อยๆไม่ต้องทำอะไรเยอะ
อ่า อ่า
อะไรเงี้ยเออ ก็ซื้อมันก็ซื้อง่ายแล้วมันก็ เราก็เริ่มทำมาเรื่อยๆพอมันเริ่มมันเริ่มเห็นว่ามันพอขายได้เราก็เอาจุดเนี้ยมานั่งทำต่อ
ก็มันเหมือนมาเป็นจุดแข็งของเราเลย
เออใช่ประมาณนั้น
อ่า
นั่นแหละ
จังหวะที่ไฟนี่ไฟกลับที่บ้านคือด้วยความเป็นธุรกิจกงสี
อืม
อันนี้คือยังอยู่กงสีไหมหรือแยกมาละ
จริงๆก็ก็แยกละเพราะหมายถึงว่าแยกกระเป๋ากัน
อ่าแยกกระเป๋ากัน
เออแต่เพียงแค่ว่าก็ยังมีมีหุ้นของที่บ้านอยู่
ก็คือ
ส่วนหนึ่ง
พ่อก็มาถือหุ้นด้วย
เออ
อ่าเป็นเหมือน
ก็ลูกคนเดียวเนาะก็แบบ
อ่า
เออก็คุยกันง่ายหน่อยใช่หลังๆมาเขาก็พอเราเริ่มทำมาได้เจ็ดแปดปีแล้วเขาก็ปล่อยละเขาไม่รู้ราคาที่จะต้องซื้อเข้าละ
อ๋อ เอาไม่ได้อัปเดตละ
เขาไม่ได้มองกันละ
อืม
ใช่แต่ก็
เกษียณรอเที่ยวอย่างเดียวละ
เออ <laughs> เฮ้ยแต่เขาก็ยังขายได้นะมันก็มีความแบบเขาเรียกว่ามันมีความสไตล์ของเขาอะคือแบบว่ามีความเก่าในการขาย
อ๋อ อ่า อ๋อหมายถึงว่าเต็นท์นี้ก็คือเราดูแลอีกเต็นท์ก็คือจะมีเต็นท์เนี่ยเนอะ
อืม ก็ก็เป็นก็เป็นเราดูแลแหละทั้งสองเต็นท์
อ๋อเหรอสองสองเซน
ใช่แต่เพียงแค่ว่าเขาก็มาช่วยเวลาเราหยุดบ้างอะไรเงี้ยที่บ้าน
อ๋อมาช่วยขายเฉยๆอ๋อโอเค
น้องๆในร้านก็ขายได้
ในจังหวะที่อ่ะกลับไปที่เรื่องคุยกับพ่อครับคุยกันยังไงถึงแบบลงตัวเพราะจริงๆธุรกิจ
ที่บ้าน
กงสีธุรกิจที่บ้านเนี่ยเจรจากับพ่อเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะ
หนักนะ เออ
กูก็เป็นยังเจรจาไม่ได้เลยทุกวันนี้
<laughs> เออ คือถามว่าทะเลาะกันอยู่ไหมไม่มันไม่เชิงทะเลาะแต่มันคุยกันเรื่องงาน
<laughs> อ่า
อาจจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างเวลาคุยเรื่องงานแต่ถ้าจบเรื่องงานก็คือทุกอย่างเหมือนเดิม
อ่า อ่า
เออแม่งแยกกันคือหมายถึงว่าอ่ะสมมติว่าทะเลาะกันปั้งชนกันปะตกเย็นมาก็คือ
กินข้าวด้วยกันเหมือนเดิมอืม
เออเหมือนเดิม ใช่ก็คุยกันตรงๆชอบบอกชอบไม่ชอบบอกไม่ชอบการที่ลูกมาทำธุรกิจต่อที่บ้านอ่ะ
อ่า
คือการที่มันจะ success มันต้องมันยากเหมือนกันนะถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือน้อยอะเนาะแต่ว่า
อ่า ใช่
ก็รู้สึกว่าเออแบบมันที่ผ่านมามันทะเลาะกันบ่อยคือตั้งแต่นานแล้วทะเลาะกันแบบในเรื่องงานนะไม่ได้เรื่องส่วนตัวนะว่าเฮ้ยอย่างนี้สิมันต้องแบบนี้สิมันต้องอย่างนั้นสิต้องอย่างนี้
อ่า อ่า
แต่แต่คิดว่ามันน่าจะต้องเอาผลลัพธ์มาเทียบ
อ๋อ
งงไหม
เอาเหมือนอ่า
เออ
เค พี ไอ มาดูเลยว่าเออวิธีแบบเนี้ยไอเราได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะ
ใช่ เออ
เออเออทาง
คือถึงแม้ว่าอะทำแบบเรากำไรอาจจะน้อยกว่า
อ่า
ปริมาณเราอาจจะได้มากกว่า
อืม
อ่าแล้วพอมันปริมาณเราชนะเขาบ่อยๆมัน
อ่าเขาก็เริ่มยอม
เขาก็เริ่มทัดเราเออว่ะวิธีนี้ที่เราทำมันก็น่าจะโอเค
ก็น่าจะ work นะ
หลังๆมาเขาก็เริ่มเอาความคิดเขาลดลดลงลดลงลดลง เราต้องเอาอีโก้เขาให้ลงก่อนเพราะว่าเขาทำมากี่ปีแล้วอะถูกปะ
อืม อ่า
เออแล้วเราไปทะเลาะกับความที่เขาแบบอืมกูก็เก่งนะอะไรเงี้ย
อารมณ์แบบทำมาอันนี้เริ่มมารับตอนปีไหนครับรับแบบเต็มตัว
เออ ปี แปดปีที่แล้วอ่ะ
แปดปีที่แล้วโอเค
สองพัน
หก
สิบเจ็ดป่ะสิบแปดเออ
อ่า สองห้าหกศูนย์นะ
ใช่กลับมาจากอเมริกาใหม่ๆอ่ะก็
ลบไง คือไปเรียนมาอเมริกามากลับมาปุ๊บก็รับเลย
อืม เริ่มเลย
เริ่มต่อเลย
ใช่
เรียนเอ่อตอนนั้นไปเรียนอะไรครับที่นู่น
เรียนบริหารนี่แหละ
อ๋อ
เออแต่ถามเรื่องความรู้ว่าไม่ค่อยมีแล้วนะ
<laughs> นี่ไงก็เอามาเป็นจุดแข็งในการทำธุรกิจไง
<laughs> เออใช่
อ่าถูกป่ะการความเหมือนความจริงใจให้กับลูกค้าการคัด
อืม
ของที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าถูกป่ะแล้วเวลาเราขายเราก็มั่นใจ
อืม
เออก็เลยอาจจะเป็นทำให้ยืนหนึ่งแถวนี้
อืม เฮ้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น <laughs> ใช่
เออก็เลยทำให้เหมือนมันเป็นจุดที่แตกต่างที่ทำให้แบบเออ
อืม
เราสามารถปล่อยรถได้ไวขายรถได้เร็วเพราะเราคัดของที่ดี
อืม อืม อืม
ถูกไหม
จริงใจสบายใจ
จริงแล้วของของที่ไม่ดีเราก็ไม่เอาเลยไม่เอาเลยอยู่แล้วหรือแม้จะถูกแค่ไหน
อืม ใช่ ใช่ใช่จริงๆก็ส่วนหนึ่งก็ที่ขายได้ก็อาจจะลูกค้าลูกค้ามีความแบบเชื่อถือ
อืม อ่า
ไว้ใจ
อืม
เราคุยชัดเจนไงไม่หมกเม็ด
อ่า
คือคุยแบบตรงๆไปเลย
มีชนก็ชน
อะไรยังไงเออมีรูปก่อนให้ดูด้วยบางทีอะอะไรอย่างเงี้ยอืมก่อนจะเออตรงนี้ทำสีมานะ
อ๋อ
ก็เออแบบโชว์ให้เขาดู
รับได้ไหมรับได้ก็โอเค
รับได้นะอะไรเงี้ยเออใช่เพราะเราก็บอกว่าเฮ้ยรถที่มันแบบรถที่ไม่แบบไม่เคยผ่านการทำสีมาจอดในเต็นท์เราทั้งหมด
อืม
ทุกคันน่ะมันก็เป็นไปไม่ได้ปะถูกปะ
อ่า
เออแต่ว่าอ่ะมันก็อาจจะมีรถที่มันไม่เคยทำสีเลยมันก็มีจริงๆแหละแต่เพียงแค่ว่าบางบางคันที่มันโอเคเราต้องเก็บแบบเก็บสีกันชนหน้านิดนึง
อ่า อืม อ่า
เราก็บอกเขาเฮ้ยพี่ครับตัวนี้มันจุดตรงนี้อย่างเงี้ยอืม
อ่ามันอาจจะเอาไปขูดฟุตบาทเล่น
ใช่มันเป็นไปไม่ได้ที่รถมือสองมันจะแบบเชื่อมันจะแบบไม่เคยทำสีมันเลยเออเงี้ยแม่งต้องป้ายแดงอ่ะขึ้นโชว์รูมเฮ้ยอะไรเงี้ยเอออะไรประมาณ
ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยากนะ อย่างน้อยก็ต้องมีหินเกี่ยวหน่อยอ่ะ
มีบ้าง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 อืม
อ่าแล้วเอ่อหลักการในการทำธุรกิจอ่ะมีอะไรบ้างอืม
หลักการทำธุรกิจจริงๆไม่ยากนะทุกธุรกิจมันก็คงใช้หลักการ logic เดียวกันว่า
อืม
ถ้าเราแบบให้ความจริงใจกับเขา ลูกค้าบางทีจะซื้อของชิ้นใหญ่อะแสนกว่าบาทสองแสนอะ
อืม
หรือว่าบางบางคันเป็นล้านเงี้ยเออเขาก็ต้องเชื่อใจผู้ขายก่อนปะ
อ่า
อืมใช่
เป็นความจริงใจ
จริงใจให้เขาว่าเออแบบอะไรยังไงนะรถกี่มือบอกให้ชัดเจนเคลียร์อะไรยังไงมาจากไหน
อยาก อ่า กลับมาแรกๆเนี่ยครับตั้งใจมารับธุรกิจต่อเลยหรือจริงๆอยากทำธุรกิจอื่นด้วย
เออ
สมัยนี้มันเป็นวัยวัยรุ่นนะ
เออเออเออใช่ใช่
ไอ้เหี้ยกูไฟแรงกูต้องพิสูจน์ตัวเอง
เออนิดนึงฉีกเลยใช่ไหมคือไม่
ฉีกเลย ฉีกเลยไปทำเองเลย
คืออาจจะด้วยตัวกูแบบชอบรถอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่า
สายซิ่งอยู่แล้วสาวนั่งเยอะ
เอ้ย ออกกล้องไม่ได้นะ <laughs> พอเราชอบปุ๊บแล้วเราก็ลองมาจับไปพอมันจับปุ๊บมันก็เออสมัยเราเรียนจบใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็โอเคเราก็ผ่านการทำงานประจำมาแล้ว
อ่า อ๋อเคยไปคือก่อนที่จะมานี่ไปทำงานประจำมาก่อน
ผ่าน เออก็มีทำงานประจำมาบ้างเงี้ยอืมอยู่นู่นก็ทำงานนะทำแบบหมายถึงว่าแบบมันมี
อ๋อ
แบบเอออะไรจี้จอกให้ทำอะไรเงี้ยอืมเราก็ทำบ้าง
อ๋อคือ ที่นู่นนี่เป็นปอโท
ปอโท
อ๋อจบปตรีนี่
อืมจบปตรีมช ใช่แต่จริงๆ
อืม
ประสบการณ์มันก็ถือว่ามันสอนอะ เอออะไรที่มันแบบ
หมายถึง หมายถึงประสบการณ์ยังไงเอ่ย
การทำงานไงการการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยใช้ชีวิตที่นู่นมันก็แบบเจอแบบคนแบบโหดๆเยอะอะไรเงี้ยใช่ไหมพอกลับมาปุ๊บกลายเป็นว่าเราเจอแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็ก
เอากันทำ อ๋อ อ่า ชิลเลย
เออสมมติว่าเรามีปัญหากับอะไรยังไงเออในเรื่องต่างๆเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราสบายใจที่จะแบบอืมเคลียร์ปัญหาให้มันแบบไม่ ไม่ต้องแบบไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปเก็บอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอืม
อ่า ระหว่างคนไทยกับ คนต่างชาติครับที่ที่นู่นที่นู่นนะคนที่นู่น
โคตรต่าง
ต่างกันยังไงบ้างที่ในมุมมองว่าแบบ
คือไทยอ่ะมันมีความแบบว่าเอื้อเฟื้อกัน
อ่าเกรงใจเขาบอก
ไม่ เกรงใจอืมคนไทยโคตร
เขามีคนเคยบอกว่าจริงๆคำว่าเกรงใจในภาษาอังกฤษไม่มี
ไม่มี
อ่า
อืมคือถ้าถ้าเทียบกับที่นู่นเนาะคือกฎเขาแบบ strict มากๆเราไปขอเขาเราจอดรถผิดที่เราขอเขาแบบเฮ้ยพี่ช่วยหน่อยนะผมไม่มีเงินอะไรเงี้ยเขาแม่งไม่มีฟัง
อ่า อ่า
อืมอยู่ที่นู่นผมขึ้นศาลไปสองรอบ จริงขับรถไงเพราะว่าเราขับรถตลอดอืม
อ๋อ นึกว่าไปอ่าทำอะไรไม่ดีไม่ได้
ไม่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 คนที่นู่นเขาก็จะมีความเคร่งครัด
มีกฎระเบียบมากกว่า
โอ้โหมันสุดยอด
อ่า
แล้วเราคนไทยอ่ะ
โอ
เออ้มีแบบบางทีเราจะเลี้ยวแม่งไม่ให้เลี้ยวไงตรงอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยเคยขับรถที่นู่นเนาะถอยรถ
<laughs>
ไปเฉี่ยวรถ แบบ คุณหมอเขาเป็นคุณหมอที่นู่น
อืม อ่า
เขาก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเราก็บอกเออแบบมันมีรอยนิดนึงเราก็แบบเอาผ้าที่ติดรถมีน้ำยาที่รถด้วยเช็ดให้เขามันก็ไม่มีรอยอะไรเงี้ย
อ่า
ตกประมาณอีกสักสองอาทิตย์มีจดหมายจากประกันฟ้องมาบอกว่าลูกค้าเนี่ยโดน
ฟ้องมา อ๋อ
คือคู่กรณีเนี่ยโดนเราถอยเฉี่ยว แล้วทำให้รู้สึกเจ็บเจ็บที่คอโอ้โห
<laughs>
ประกันโดนซูไปเกือบล้านถ้าตีเป็นเงินไทยอ่ะ
ฮะ
อืมแล้วที่นู่นนะค่าพอพอประกันอ่ะโดนฟ้องจากจากคู่กรณีใช่ไหมแล้วยอมรับว่าเราเป็นคนถอยแล้วเราเป็นคนผิด
อ่า
พอเขาพอเขาพอเขาสู่เราปั๊บเนี่ยประกันจ่ายเงินปั๊บเนี่ยค่าเบี้ยประกันมันขึ้น
อ๋อ
สมมติว่าจ่ายเดือนละร้อยเหรียญอะโดดไปเป็นสี่ร้อยเหรียญอะต่อเดือนค่าประกันนะอืม
อ๋ออ๋อ ดีที่ทำประกันใช่ไหมตอนนั้นหรือ
เออก็มีคือที่นู่นเขาบังคับ
เอาบังคับอยู่แล้ว
คือคุณอยู่อย่างน้อยมันต้องเป็นแบบประกันสองบวกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ ก็ดีที่มีประกันถ้าไม่
ก็ดีที่มีประกันใช่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยเป็นบ้านเราอะเราแบบลงไปขอโทษมันเป็นรอยนิดนึงอะคนบ้านเราก็คงแบบเฮ้ย
เออก็ ชิวๆอะเอ้ยไม่เป็นไรน้องไง
เอออะไรอย่างเงี้ย
กลับมาที่การบริหารธุรกิจครับถามหน่อยว่าอะไรคือเรื่องที่ยากที่สุดครับ
ครับ คน
คน
อืม ลูกค้าเอ่ยคนที่ส่งรถให้เราเอ่ย
อ่า
แล้วก็พนักงานเอ่ยส่วนมากเป็นเรื่องคน
อื
อืมใช่ของเราเลือกได้
ม
คนเราเลือกไม่ได้เราไม่รู้หรอกว่าคนนี้เข้ามามันจะเป็นยังไงถูกปะ
เลือกลูกค้าไม่ได้
เออเราเลือกไม่ได้ว่าแบบอะไรยังไงคือ
อ่า แต่พนักงานเราเลือกได้
ใช่ใช่ใช่คือลูกค้าก็จะมีความละเอียดของแต่ละคนไม่เท่ากันซึ่งเราเราเข้าใจเพราะว่าเอ้ยถ้าเราอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่ต้องมาซื้อของแพงๆอะเราก็ต้อง
<laughs> อืม อ่า
ต้องละเอียดให้เขาดังนั้นเราก็ต้องสอนพนักงานเราให้เข้าใจลูกค้าเราเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งว่าเราเราเข้าใจแล้วเราเข้าใจลูกค้าแล้วแต่ถ้าพนักงานเราไม่เข้าใจแบบเฮ้ยทำไมลูกค้าคนนี้แบบค่อนข้างละเอียดงี่เง่าจังวะ
อ่า
เราก็ต้องคุยกับพนักงานเราอีกทีหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าเราขายของแพงเราไม่ได้ขายของแบบเฮ้ยห้าบาทสิบบาทอะไรเงี้ย
อืม
เออก็รู้สึกว่าคนเนี่ยแม่งยากสุดละ
ยากยากที่สุดเลยนะ
อืม
แล้วคิดว่าเอ่อ เอ ไอ จะเข้ามาช่วยอะไรในธุรกิจประเภทนี้ได้บ้าง
เอ ไอ เหรออีกหน่อยถ้า เอ ไอ มา เอ ไอ เนี่ย ต้องชนะความเชื่อใจให้ได้ก่อนถ้าถามว่า เอ ไอ จะมาแทนแม่งทุกอย่างเลยไหมก็คิดว่าอาจจะยังไม่
อาจจะยังไม่ใช่เวลาเทรนในธุรกิจตลาดรถมือสองจะเป็นยังไงในอนาคต
ยังไม่ใช่เวลาอืม เทรนด์เหรอตอนนี้เหรอ
ใช่ ตอนตอนนี้แล้วแบบอนาคตเพราะว่าข่าวอาจจะเคยบอกว่า
อืม
ตลาดรถมือสองเนี่ยไม่ดีแล้ว
มันแย่ใช่ใช่
มันแย่แล้วรถไฟฟ้าแม่งราคาแม่งก็ถูกชิบหายเลยเข้ามาก็ยิ่งถูกอีกเลยแล้วตลาดรถมือสองจะไปต่อได้ไหมแต่อันนี้ก็คือยัง
อืม
เขาเรียกว่ายังยืนหนึ่งได้อ่ายังยืนอยู่ได้
อืม เอออยู่ได้อยู่ได้อย่าใช้คำว่าหนึ่งไม่ได้หนึ่งเลย
<laughs> ยืนอยู่ได้ <laughs> อ๋อยังยืนอยู่ได้แล้วก็ยังคงแข็งแกร่ง
เออ อืมฮึอืมฮึ
อ่า อยู่ในตลาดรถมือสองได้ทั้งทั้งที่เหมือนภาพรวมหรือแม้กระทั่งข่าวเนี่ยมันก็ตีตีแต่ในแง่ลบเนาะอืม
อืมฮึ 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 คือจริงๆมือสองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ถ้าถ้าเป็น curve ก็คืออย่างเงี้ย
อ่า
เออคือบาง
<laughs> เป็นคลื่นเลย
ใช่จริงๆบางทีเศรษฐกิจไม่ดีคนก็มาสนใจรถมือสองมากขึ้น
อ่า
แต่ทางนี้ด้วยด้วยราคาที่รถมือสองมันจะถูกปรับราคากลาง
ลงเรื่อยๆ
ตามแบงก์
เอาตามแบงก์
อืมแบงก์ก็จะให้ราคากลางเหมือนบ้านเนี่ยบ้านก็จะมีราคาประเมินเนาะแบงก์ก็จะมีราคาประเมินถ้าเมื่อไหร่ที่ราคาประเมินมันเริ่มตกลงเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ราคารถมือสองมันมัน
อ่า
down ลง
drop อืม
ดังนั้นเราก็ต้องตามตลาดให้ทัน
ก็แสดงว่าตอนนี้ก็คืออัปเดตตลอดราคาประเมินจากทางธนาคาร
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมแล้วแล้วการปล่อยสินเชื่อตอนนี้เป็นไงบ้าง
ยากมาก
<laughs> เดี๋ยวบอกว่าเหมือนกัน
เออยากแบบยากจัดถ้าเป็นลูกค้าที่ เอาเลยว่าไม่แข็งอ่ะ
อ่า
อืมไม่แข็งอ่อนอ่อนในเรื่องของเงินเดือนเรื่องโปรไฟล์อะไรเงี้ยอ่อนเนี่ย
โปรอ่าโปรไฟล์อ่า
การอนุมัติสินเชื่อเนี่ยมันมันยากใช้เงินดาวน์คือคือผ่านแหละแต่ว่าใช้เงินดาวน์นะ
อืม ใช้เราเยอะหน่อย
อืมบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าแบงค์ไม่
อ่า
ไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วเขาก็คงเจอเขาเจอ
แบงค์ไม่
เอ็น พี แอล เขาเจอหนี้เสียเขาเจอ
อ่า
อะไรเงี้ยเนาะก็เลยคิดว่าต้องปรับให้ทัน อืม
อืมแล้วสัดส่วนหมายถึงว่าซื้อเงินสดกับซื้อเงินกู้เนี่ยครับ
สดเยอะกว่าอยู่แล้ว
สดสดเยอะกว่าอยู่
ใช่
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครครับ
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่อะ ทุกคนอะ
ทุกคน
คือมันไม่มีแบบว่าเอ้ยแบบว่า specific ว่า
ต้องเอ่ออายุเท่านี้อะไรเงี้ย
นี้นะ เออตำรวจนะทหารนะอย่างเงี้ยจริงๆมันมันทุกคนนะมีตั้งแต่แบบอายุแบบยี่สิบ
อ่า
ไปจนถึงแปดสิบเงี้ยก็มี
อ่าแล้วอย่างนี้
อืมเจ็ดสิบเงี้ยก็มี
แล้วอย่างนี้พฤติกรรมของลูกค้าที่เข้ามาซื้อรถครับอ่าส่วนใหญ่
อืม
ตัดสินใจจากอะไร
จากคุณภาพนะ
คุณภาพเป็นหลัก
อืม
ราคา
ราคาก็ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
ถ้าเขามีคู่เทียบเขาจะเริ่มเอาราคามา มามาคุยละ
อ๋อคืออันดับหนึ่งคือคุณภาพเลย
คุณภาพก่อน
อันดับสองอ่ะสมมุติถ้ามันมีสเปคใกล้ๆกัน อ่าราคา
อืม
ก็อาจจะไปเทียบกันอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ถ้ามัน diff กันนิดหน่อยก็ให้เขาดูสภาพเป็นหลัก
อืม
แต่ถ้ามัน diff กันเยอะแบบราคาแบบโอ้โหแบบถูกจัดก็ต้องให้เขาค่อยๆดูก่อนว่าเอ้ยทำไมเขาถึงขายถูกถูกเพราะอะไร
อืม
อะไรเงี้ยอืมใช่จริงๆลูกค้ามาเพราะคุณภาพรถก่อน
อื ม คุณภาพรถก่อน
ใช่เพราะเขาจะจ่ายเงินเป็นแสนอ่ะ
อ่า
เขาก็ต้องดูเฮ้ยรถคันนี้รถ A กับรถ B เงี้ยสภาพมันต่างกันไหมเป็นยังไงอะไรเงี้ยอืม
อ่า แล้วเอ่อพฤติกรรมของคนเชียงใหม่ในการเลือกซื้อรถครับเป็นยังไงคิดว่า
พฤติกรรมเหรอ
เน้นเลยคนเชียงใหม่อะเพราะเราอยู่เชียงใหม่กัน
อือฮึอือฮึคือคนเชียงใหม่จะมีความเป็นถ้าเป็นกรุงเทพอ่ะคนกรุงเทพจะซื้อเร็วสมมติรถราคาหนึ่งล้านเงี้ยคนกรุงเทพจะซื้อไวกว่า
ตัดสินใจเร็วกว่า
มันตัดสินใจเร็วมาดูรถปุ๊บปุ๊บจ่ายเงินจองเลย
อ่า
คนเชียงใหม่จะคิดก่อน
ขอกลับไปคิดดูก่อน
อืม
ถามพี่ถามน้องงี้ป่ะ
คิดก่อนใช่ใช่จนเขามั่นใจจริงๆเขาถึงจะอ่ะวางจองอือฮึ
ขายเองร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
สมมติว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะคุยกับเราแปดสิบอ่ะ
อ่า
อีกยี่สิบคือเราอาจจะไม่ได้คุยด้วย
ให้พนักงานหมายถึงว่าเขาตัดสินใจจองมาแล้วแหละให้พนักงานมา
อืม
follow ออกรถ
ใช่ใช่ใช่
ถือป้ายถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วอะไรเป็นเทคนิคครับในการขายให้กับลูกค้าเพราะส่วนใหญ่ที่บอกเมื่อกี้ก็คือเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เจอลูกค้าเองครับอะไรคือเทคนิคในการขาย
อือหือ
จนทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อที่ที่ต้นคิดว่ามันเป็นเทคนิคสำคัญของเราเลย
โอ้โห อือหืออาจจะบอกให้เขามองว่าลูกค้าเป็นเป็นคนที่เขาจะจีบสักคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยป่ะเขาก็ให้ความสำคัญไงให้เซลล์เราให้ความสำคัญกับลูกค้า
อ่า อ่า
ใช่แล้วก็ดูแลเขาแล้วก็ส่วนมากลูกค้าออกไปอ่ะลูกค้าก็จะบอกเออ เดี๋ยวถ้ามีคนอื่นอยากได้รถจะแนะนำมานะอะไรเงี้ยแสดงว่าเขาชอบ
อ่า ชอบเรา
ชอบเออชอบเซลล์เราบ้างชอบเราบ้างอะไรเงี้ยอืม
อ่า จะบอกว่าเราหน้าตาดีอย่างนี้ใช่ไหม
มันก็ไม่ไม่
ก็นิดนึงอ่ะ
ไม่เออ เออ
แล้วอย่างนี้เหมือนว่าการที่ อ่าลูกค้าชอบเราเนี่ยการหมายถึงว่า refer ต่อจากลูกค้าเยอะไหมครับ
เยอะ
เคยเก็บข้อมูลไหมประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่าสิบคนแนะนำต่อสัก
เยอะเยอะเยอะ สั่งประมาณ
สิบสองคน
โอ้โหอันนั้นก็เป็นธุรกิจเครือข่ายไปแล้วบอกต่อไป <laughs> จริงๆจริงๆลูกค้าส่วนมากจะกลับมาเพราะว่าบอกต่อก็มีเยอะ
อ่า
แปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
เปอร์เซ็นต์ที่เขาประทับใจนะ
อ่า
อืมแล้วก็เขาก็บอกต่อแต่ว่าจะจะมาจบอีกเรื่องก็ก็ต้องไปดูก่อนว่าเรามีของที่เขาอยากได้ไหม
ของตัวเอง อ๋อก็คือมันมีแนะนำมาเรื่อยๆแหละแต่อยู่ที่รถเรา
อืม
มีสเปคที่เขาอยากได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ่า
อือฮึ
แล้วอย่างนี้ลูกค้ามาจากออฟไลน์หรือออนไลน์อ่ะ เยอะกว่ากันตอนนี้
ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็ประมาณแบบครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่ง
อืมออฟไลน์ก็ยังมีบ้าง
อ๋อ ก็ยังมีอยู่
เดินหน้าร้านบ้าง ออนไลน์ก็เจาะจงมาเยอะเหมือนกัน
อืมออนไลน์นี่ทำช่องทางไหนไหมครับ
จริงๆก็ทั่วไปเนาะแบบ Facebook TikTok
ก็ทำหมด Instagram
เอออะไรพวกเนี้ย อืมอ่ะ ไอ จี ไม่ได้ทำ
ไอจีไม่ได้ทำอาอาจจะมี
ใช่ใช่
Marketplace ป่ะ
เป็นคน low low technology
เลย
ก็จะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
อ๋อ
<laughs> เออ
อ่า Marketplace ป่ะหมายถึงว่า Marketplace แต่หมายถึงว่า
เออ Marketplace Marketplace ใช่ใช่ก็มีทีมเซลล์โพสต์รถบ้างอะไรบ้างอืม
อ๋อหมายถึงว่าทางทีมก็จะเป็นคนโพสต์ขาย
อืมใช่ก็จะมีทีมเซลล์อีกอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่ไม่ใช่คนที่ทำงานที่ร้านก็จะโพสต์อย่างเดียวเลย
อ๋อเป็น เป็น agent หรือว่า
agent agent คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ
เป็น agent
feeling เดียวกัน
อ๋อเขารับโพสต์บ้านไหมครับผมจะได้ฝาก
ว้ายผมก็อยากจะฝากไว้โพสต์รถเหมือนกันใน agent บ้าง
เห็นช่วงนี้ครับเริ่มมาสร้างตัวตนใน TikTok ป่ะ
อืมฮึ อ่านิดนึงนิดนึง
อะไร อะไรคือเหตุผลที่เออเหมือนเริ่มมาสร้างตัวตนละ
เทคโนโลยีมันมันมันไวนะ
อืม
โซเชียลมันมันไว
อืม
คือเราจะแบบไม่สร้างเลยก็ไม่ได้เราก็ต้องมีนิดนึง
อ่า
ให้เขาเริ่มรู้จักว่าเราทำอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้เน้นขายขนาดนั้นแต่ว่าแค่แบบอยากให้เขารู้ว่าเอ้ยเรา
อ่า เป็นส่วนหนึ่งในเป็นเป็นหนึ่งที่เป็นเต็นท์รถที่มีอยู่ในเชียงใหม่แล้วก็เออ present ไป
อะไรอย่างนั้นอยู่ อ่าใช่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 
อันนี้ plan จะทำระยะยาวเลยหรือว่ากำลังทดสอบอยู่
กำลังเริ่มต้นดีกว่า
อ่าเริ่มต้น
แต่ก็แผนยาวแหละแต่ว่าก็กำลังเริ่มต้นต้องหาเวลาให้ตัวเองในการที่จะทำมันด้วยเพราะเวลาแบบนะมันก็แบบนั่นแหละอืม
อ๋อ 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 เอาไปกินเหล้าหมด
เอ้ย
หยอกหยอก ต้องถามว่าตอนนี้คิดว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงครับ
<laughs> แย่เหมือนกันนะ
แย่เหมือนกันแล้วอย่างเงี้ยวางกลยุทธ์ยังไงให้แบบที่เต็นท์นะครับยังคงยอดขายสม่ำเสมอแล้วก็ไม่ตกเลย
อืม คือจริงๆอ่ะก็พยายามอัปเดตกับเด็กในร้านตลอดว่าเฮ้ยอะไรยังไงเงื่อนไขแบงก์ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างเราทำยังไงดีจับลูกค้า
อ่า
A ให้เข้ากับแบงก์นี้จับลูกค้า B ให้เข้ากับแบงก์นี้เพราะว่าแต่ละลูกค้าก็ไม่เหมือนกันบางคนก็เหมาะกับแบงก์นี้แบงก์
อ่า อืม
A บางคนก็เหมาะกับแบงก์ B ให้เขาค่อยๆปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าจะให้ยอดขายอยู่เหมือนเดิมไหมจริงๆเราก็พิจิตไม่ได้ว่ามันจะอยู่หรือไม่อยู่
อ่า
แต่ว่าเราก็แค่ตั้งใจให้มันทำเต็มที่อะเอาแบบจำนวนที่เราพึงพอใจไว้ก่อนไม่ต้องตั้งสูงมากมันจะได้ไม่ต้องกดดันตัวเองไง
แล้วอย่างนี้เหมือนว่าเศรษฐกิจไม่ดีอาจจะเป็นโอกาสด้วยหรือเปล่าหมายถึงว่าเราอาจจะได้รถ
อืม
ที่ดีในราคาที่ดีมา
อืมอืมอืมใช่
ถูกป่ะ อาจจะเป็นโอกาสในการได้ของดี
จริงๆเหมือนกันนะโควิดก็เป็นเหมือนกันก็ถึงบอกว่าอ่ะเศรษฐกิจมันไม่ดีของมันก็ถูก
อืม อ่า
เราก็ลูกค้าก็ได้ของถูกเหมือนกัน
อ่าก็หมายถึงว่ากำลังทรัพย์ของลูกค้าไม่เยอะก็อาจจะลดเกรดจากมือหนึ่งมาเอามือสองแล้วกันด้วยก็หมายถึงว่าอาจจะมีโอกาสทางการขายมากขึ้น
อืม ใช่ใช่ใช่ อือฮึ
แล้วก็การซื้อมากขึ้นด้วย
เออใช่แต่ผมดันแบบซื้อของดี
อ่า
แล้วมันก็เลยต้องจ่ายแพงไง
อ๋อ
เออเพราะว่าของดีมันมีคนอยากได้เยอะ
อ่า
ถ้าผมแบบไม่สู้ราคาผมก็ไม่ได้ของเหมือนกัน
อืม
ผมก็เลยต้องสู้ราคาเพื่อให้ได้ของ ใช่ margin มันเลยแบบ
ไม่ได้เยอะมาก
อืมมันเลยบาง
เราเน้นรอบแทน
ซึ่ง ใช่ใช่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีของขายนะเรามีของดีนะเออเราก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ที่เซลล์เขาส่งมาให้ว่าเฮ้ยลูกค้ามันไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะ
เออ
เน้นจอดนะ
อืม
อะไรเงี้ยอืมเจอนะบางทีรถเจ็ดแปดปีไม่หมื่นกว่าโลอะ
โห
เช็คต้องเช็คเลยอะว่าแบบใช่หรือไม่เอออะไรเงี้ยต้องเช็คเลยแบบทำมาหรือเปล่าอะไรไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เปลี่ยนไมค์มาแล้ว อ๋อ
เขียนสัญญากับลูกค้าที่บ้านเลยใช้เครื่องตรวจสอบให้มันชัดเจนไปอะไรเงี้ย
ทำธุรกิจเต็นท์มาประมาณแปดปีแล้วเนาะ
อืม
มีไปทำธุรกิจอื่นบ้างไหมครับหรือกำลังมองธุรกิจอื่นบ้างไหมครับ
นี่ไง
อสังหาริมทรัพย์
<laughs> จะขออนุญาตไปเป็นรุ่นรุ่นน้องรุ่นน้องลูกน้องก็ได้ ลูกน้องคุณโด อืม
<laughs> ผมฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ
<laughs> อันนี้ระดับเมกะแล้วอ่ะ
ไม่กลับบางนา
อืม เมกะบางนา เมื่อไหร่ที่กลไกของรถไฟฟ้ามัน กลไกราคานะมันเริ่ม
นิ่ง
ชัดเจน
อืม
มันก็จะมีรถไฟฟ้ามือสองออกมาแล้ว
ที่ตลาดรถมือสองน้ำมันยังอยู่ได้เพราะราคามันค่อนข้าง
อืม
ชัดเจนกว่าถูกป่ะ
ใช่ราคามันนิ่งกว่า
อืม
แบงค์เขารับเนี่ยตอนนี้เดินไปถามแบงค์ไหนๆว่าเอ้ยซื้อรถมีจัดไฟแนนซ์รถไฟฟ้ามือสองไหม มีแบบน้อยอ่ะแบบสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
อ่า อื
อืมแบงค์ก็ยังกลัวเลย
ม อีกหน่อยรถอ่ะมันจะเหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าเหมือนโทรศัพท์เนี่ย
อือฮึมันแบบตกรุ่นไวเหรอ
เอ่อตกรุ่นวายแล้วก็อีกอย่างรุ่นใหม่ๆมาเรื่อยๆ
อือฮึ
ไม่แล้วราคาไม่ได้แพงขึ้นนะราคาถูกลงเรื่อยๆด้วยด้วยเหมือนแบบเทคโนโลยีทั้งหลายมันทำให้
อือฮึ
supply chain มันกดราคาลงได้
อืม
ตัวรถมันก็ยิ่งยิ่งถูกลงไปอีกเหมือน
อืมอืม
ซื้อก่อนประหยัดก่อน
อ่าถูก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 
<laughs> ซื้อทีหลังประหยัดกว่าหรือเปล่าไม่รู้
คือ คือจีนเห็นจีนไหม
อ่า
คนจีนมาบ้านเราคนจีนแทบจะไม่ทั้งนั้นที่จีนแม่งมีรถไฟฟ้าเยอะ
อ่า
แต่คนจีนแทบจะไม่เคยถามถึงรถไฟฟ้ามือสองที่บ้านเราเลยเว้ย
อ่า
หรือซื้อรถไฟฟ้ามือหนึ่งอ่ะคือเอาเอาที่ผ่านตาเฉยนะแบบไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไง
อ่า
ไม่เคยเจอคนจีนที่มาเพื่อมาหารถไฟฟ้าเลยเออแล้วเขาก็บอกเขาไม่เอาด้วย
เคยถามไหมเพราะอะไร
เขาบอกว่า รถไฟฟ้าที่นู่นอ่ะมัน มันไวยังเหมือนกันอะราคา
อ่า อ๋อ
สู่สารรถไฟฟ้าที่จีนมันเยอะมาก
อืม
อืม ต้นทุนในการผลิต ก็ก็ส่วนหนึ่งมันอาจจะต่ำมากๆเนาะรถไฟฟ้าไม่ต้องอะไรมากมาย มันก็เลยทำให้แบบราคาที่แท้จริงอะเขาไม่รู้สมมติอ่ะรถคันหนึ่งอย่างโตโยต้าเงี้ยสมมติว่าประกอบคันหนึ่งเลสเซว่า ค่าประกอบทำอยู่ที่ห้าแสนรถไฟฟ้ามันอาจจะต้นทุนอยู่แสนห้า
อ่า อ่า
แต่มาขายราคาที่ต่ำกว่ารถน้ำมันนิดนึง
อ่า
แต่ก็ยังมีแกลบที่จะลดอยู่
เพื่อ อ่าเพื่อให้เหมือนเทียบกัน
เออ
แล้วไม่ได้กำไรเยอะมาจิ้นเยอะ
ใช่อ่ะพอขายไม่ได้ปุ๊บทำไงเซลล์ ก็ยังเหลือกำไรอยู่
ลด เออ
อย่างเงี้ย
แล้วแม่งเซลล์หลายรอบเลยนะไม่ได้เซลล์รอบเดียวเซลล์ปึ๊บแล้วก็ลงมาอีกลงมาอีก
เออสมมุติอะไรเงี้ย อืมอะไรเงี้ยตอนนั้นที่โตโยต้ามันอาจจะแบบมีส่วนลดห้าหมื่น
อืม
แม็กแม็กก็แสนหนึ่งแต่มันก็อยู่อย่างเงี้ย
อืม
จนมันจะเริ่มเปลี่ยนรุ่นรุ่นปั๊บอะ
อืม
แบบเจ็ดปีอะรถคันหนึ่งกว่าโมเดลมันจะเปลี่ยนก็หกเจ็ดปีเนาะ
อ่า
ก็ถึงจะค่อยมาแบบมาเซลล์ตอนปีที่เจ็ด
อ๋อมันยังความนิ่งมันก็เลยนิ่งกว่า
อะไรเงี้ย เออมันเลยนิ่งกว่ารถไฟฟ้ามันเปิดมาปีแรกปีที่สองมันลดแล้วเออ
แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องภาษีป่ะ
ภาษีด้วยประกันด้วยเออรถไฟฟ้านี่ประกันแม่งแพง
อ่าประกันแพง
สมมติว่าแบบคันหนึ่งทำสี่หมื่นเงี้ยบางประกันงี้ดีกว่าไม่ใช่ทุกประกันก็จะมีข้อแม้
อ่า
อืม
ไม่รับหมดไม่ได้เออไม่ได้แบบ
เอออะไรเงี้ย
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่น แต่ภาษีของรถไฟฟ้าก็ยังศูนย์อยู่ป่ะตอนนี้
ส่วนอยู่
หรือเฉพมันเป็นแค่บางค่ายป่ะ
บางค่ายอืม
อืม ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทางคุณต้นมากครับที่ให้เกียรตินะครับมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะครับในรายการของเราครับก็เป็นการแชร์ไอเดียนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการทำเต็นท์รถมือสองนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นไอเดียในการเริ่มต้นธุรกิจนะครับเต็นท์รถมือสองครับ
ครับ ครับ